ค่ะ ตอนนี้ขอต้อนรับสู่ช่องสาวพัดกกอกเด้อค่ะ
โอ้เป็น
นี่ผีเสื้อตัวใหญ่นะคะ วันนี้ผีเสื้อ
ตัวหนึ่งอยู่นี่
ท่านมาร่วมบุญนะคะ
ให้สาวพัดด้านนี้มันเป็นอะไรนะ
ตอนนี้อยู่
สาวพัดนี่
ข้
นี่
นี่นะครับเห็นไหมครับ
นี่เป็นลูก
างหลังเจ้าแม่โสระพีเด้อค่ะเด้อ
นี่เป็นลูกนะครับเป็นลูก
เสื้อมาบุญแล้วมาแล้วครับใช่แล้วครับมาแล้ว
นี่
ผีเสื้อเพิ่นมาเอาบุญน้ำเลยเด้อมื้อนี้เด้อสองตัวนะคะ มาเป็นคู่
โอเคนะ
มีสอง
ค่ะ
ครับ คลิปนี้ขอไว้แค่นี้นะครับ
ตัวนะครับเรา ตัวหนึ่งบิน
นี่
อย่าลืม
ไปแล้วนะครับ
นะคะ
กดไลค์กดแชร์นะครับ
ได้ยินว่า
เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ
นี่ครับเมื่อกี้เลยครับ ตัวใหญ่มากครับ
สวัสดีครับ
นี่นะคะ เพิ่งเคยเห็นนะคะ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นผีเสื้อตัวใหญ่ขนาดนี้เด้อค่ะเด้อ
เคยเห็นแบบนี้เลย ตัวใหญ่เลยนะครับ
นี่เพิ่นมาเอาบุญน้ำกันเด้อค่ะว่านะ
เรียกดูนะครับตัวใหญ่
หันมาให้หน่อย
นี่
มากนะครับ
พัด
ข้างหลังตรงหญ้า
หันมาให้หน่อยพัดเดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งไว้ หันมาอีกนิดนึงหันมาอีกนิดนึงพอ
มือเลยนะครับ
ตรงหญ้าด้านหลังของเจ้าแม่โสระพีเด้อค่ะ เด้อนี่เด้อ ผีเสื้อยักษ์เด้อค่ะ
ใหญ่ไหมครับใหญ่มากเลย
อันนี้ก็เพิ่นก็มาเอาบุญน้ำกันเด้อมื้อนี้เด้อมีงานบวงสรวงบ้านลุงเด้อค่ะนี่เนาะ ผีเสื้อเพิ่นมาเอาบุญเด้อค่ะ
มีผีเสื้อนะครับ
ใหญ่ขนาดเด้อค่ะนี่เด้อ
กี่ตัวครับ
เพิ่นมาเป็นคู่เด้อค่ะเพิ่น
น่าจะสามตัวครับน่าจะไปแล้วตัวหนึ่ง
เพึ่งมามื้อนี้เด้อมื้อวานก็มาบ่ทันได้เห็นเด้อค่ะนี่เนาะ
นอนว่านี่นอนยังไม่ตื่นเลย
นี่เนาะ
ผีเสื้อมาครับสามตัว
ตัวใหญ่มากค่ะผีเสื้อตัวใหญ่มาก
ตัวนี้ตัวน้อยๆตัวนี้
มีผีเสื้อครับมาที่
ตัวนี้ยังไม่ใหญ่ว่าตัวนี้
บ้านลุงนะครับ
นี่นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ
สามตัวสวยมากนะครับ
ตัวนี้ก็สวยนะครับ
ตัวใหญ่มากๆครับเนี่ยสาม
อันนี้แม่
เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งตัวเด้อค่ะ
ตัว
ตัวนี้ตัวเล็กนะครับตัวนี้
อีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
ไหนตัวหนึ่งอยู่ไหน
นี่ค่ะพี่หมด
ไม่ยอมไปไหนนะครับ
โอ้สีนี้สีเดียวกันเลยนะคะ
อีกตัวหนึ่ง
สีเดียวกันเลยสองตัวสีเดียวกันเลยนะคะ
มีเลขบ่
ตัวใหญ่แห้งค่ะ
เป็นมาบอก
เพิ่นมาเอาบุญเพิ่นมาบอกบุญน้ำกันเนาะ
มาทานอีกแล้วอย่าเข้ามาเนี่ย
คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวพัดเด้อค่ะ ขอบพระคุณค่ะ